ข้อที่แปดค่ะ การมีอารมณ์ทางลบจะส่งผลต่อสุขภาพกายอย่างไรนะคะการมีอารมณ์ทางลบจะส่งผลต่อสุขภาพกายอย่างไรนะคะก็รับประทานอาหารได้มากกว่าปกติขอเจ็บป่วยได้ง่ายคอสติปัญญาดีขึ้น งอ ก็เรียนไปแล้วนะคะเรียนไปแล้วทางบวกคืออะไรทางลบคืออะไร งอร่างกายอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะบวกคืออะไรล่ะอารมณ์ทางบวกอารมณ์ทางลบคืออะไรล่ะ เออนะคะอ้าวมีคนบอกแล้วว่าอารมณ์เป็นอย่างไรนะคะถ้านักเรียนไม่รู้ว่าอารมณ์ทางลบคืออะไรบวกคืออะไรก็จะตอบคำถามไม่ได้อย่างที่บอกนะคะไปอ่านทบทวนมาสามเรื่องนะคะของปสามเราจะไอ้โทษค่ะปสี่ เราจะในเรื่องของพฤติกรรมทางเพศนะคะไปอ่านหนังสือเพิ่มเติมได้เลยนะคะแล้วก็เรื่องสิ่งแวดล้อม แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือในเรื่องของอารมณ์นะคะในเรื่องของอารมณ์นะคะอารมณ์ต่างๆนะคะจะออกข้อสอบส่วนข้อเขียนจะออกในเรื่องของใส่ใจสุขภาพนะคะในเรื่องของสิ่งแวดล้อม มีข้อเขียนให้นักเรียนเขียนด้วยสิบข้อ นะคะ นะจะสอบทั้งสองอย่างเลยนะคะ ข้อที่เก้าค่ะ ผ่านนะคะ ข้อที่เก้าถามว่าถ้าคนโทษค่ะถ้าเราหิวน้ำแล้วคนแปลกหน้ายื่นน้ำมาให้เราควรทำอย่างไร ขอบคุณแล้วรับมาดื่มนะคะกอนะขอบคุณแล้วรับมาดื่มขอเดินหนีไปทันทีคอขอบคุณแต่ไม่รับงอรับมาแล้ว ให้เพื่อนลองดื่มก่อน นะคะเป็นคนดีไงไม่กินนะให้เพื่อนกิน นะถ้าเราหิวน้ำนะคะในหิวน้ำแล้วก็มีคนแปลกหน้าอยู่บริเวณนั้นได้ยื่นน้ำมาให้เราเราควรทำอย่างไรเอ่ย ข้อที่สิบค่ะ ถามว่า สภาวะทางอารมณ์ใดที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะคะสภาวะทางอารมณ์ใดที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพกรักขอโกรธคอชื่นชอบงอสบายใจนะคะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพนะอารมณ์แบบไหนเอ่ย ที่ทำให้เรานั้น ส่งผลต่อสุขภาพนะผลเสียนะไม่ใช่ผลดีนะคะ นักเรียนสามารถนะคะไป อ่านหนังสือเรียนเพิ่มเติมได้อย่างที่ครูบอกนะ ย้ำแล้วนะคะว่าจะออกเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะฉะนั้นนะคะ ไปอ่านมานะคะเพราะว่าต้องทำข้อเขียนด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวนี้คุณครูก็ไม่ต้องนั่งตามเลขที่แล้วเหรอ นั่งหรือไม่นั่ง ข้อที่สิบเอ็ดค่ะ ถามว่า ข้อใดเป็นลักษณะอารมณ์ดีใจชอบใจ นะคะลักษณะอารมณ์ดีใจชอบใจนะคะ ก็หงุดหงิดง่ายขออยู่ในห้องตามลำพังงอใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส งอขว้างปาสิ่งของ นะคะเป็นลักษณะของอารมณ์ดีใจชอบใจนะคะ นะและดีใจเราเป็นยังไงเอ่ย ขว้างปาสิ่งของโอ้ดีใจใช่ไหมขว้างปาสิ่งของอย่างใช่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อ้าวใช่ไม่ใช่ไม่รู้คิดเอาเอง ข้อที่สิบสองค่ะ ถามว่าการแสดงอารมณ์แบบใดบ่งบอกถึงอารมณ์สนุกสนาน นะคะอารมณ์สนุกสนานก็กอ แยกตัวอยู่ตามลำพังขอหัวเราะเสียงดังงอร้องไห้เสียงดังไอ้โทษค่ะคอร้องไห้ เสียงดังงอใบหน้าบึ้งตึงนะคะอารมณ์สนุกสนานนะคะน่าจะเป็นอย่างไรเอ่ย นะคะเลือกเอามีสี่ตัวเลือก เสื้อดำดำนะคุณลูกเจน ข้อที่สิบสามค่ะ ถามว่าการปฏิบัติตนเหมาะสมตามเพศส่งผลต่อนักเรียนอย่างไร การปฏิบัติตนเหมาะสมตามเพศส่งผลต่อนักเรียนอย่างไรก็พ่อแม่ไว้วางใจขอเพื่อนเพื่อนไม่อยากคบ คออยู่ในสังคมอย่างมีความสุขงอเรียนหนังสือเก่ง นะคะการปฏิบัติตนเหมาะสมตามเพศส่งผลต่อนักเรียนอย่างไร ข้อที่สิบสี่ค่ะ ถามว่า อ้าวเจนนั่งดีๆ ถามว่าถ้าถ้าเพื่อนชวนไปถ้าเพื่อนชวนไปเที่ยวกลางคืนนักเรียนจะปฏิบัติอย่างไร นะคะไปเที่ยวกลางคืนไว้เรา ไว้เราไปเที่ยวหรือยังเอ่ย อ่าบางคนก็บอกว่ามีไปแล้ว อ้าวก็ตอบว่าตอบรับแล้วนะอ่าตอบรับว่าจะไปในวันไหนนะคะว่าจะไปในวันไหนวันไปในวันนัดเอาไหมเอาไหมค่ะก็ตอบรับว่าจะไปในวันนัด ขอตอบปฏิเสธเพราะวันนี้ไม่ว่างแสดงว่าวันหน้าอาจจะว่างก็ได้ นะคอตอบปฏิเสธทันทีแล้วรีบกลับบ้านงอตอบรับทันทีเพราะอยากไปนะโอ้ยคืนนี้วันศุกร์พอดีเลยนะเงินเดือนออกนะองค์เล็บว่าเงินเดือนพ่อแม่ออก นะ อย่างเด็กๆก็คงไม่เที่ยวกลางคืนหรอกค่ะแค่กลับบ้านไปเล่นเกมนี่ก็คงจะ เป็นไงเอ่ยเคยเล่นเกมแล้วกลับบ้านมืดค่ำไหม
ไม่เคย ไม่เคย
อ่าบางคนบอกว่าเคยบางคนเราบอกไม่เคย นะคะ
เล่นเกม
ไม่เคยบางคนบอกไม่เคยเล่นเกมเลยอ้าวชวนออกนอกเรื่องทีเดียวเสียงดังเลย นะ อันนี้นะคะอย่างที่บอกนะคะก็มีเหมือนกันนะอย่างสังคมเมืองก็อาจจะมีนะคะลูกสังคมเมืองแต่บ้านเราก็ยัง ยังไม่ถือว่าเป็นสังคมเมืองมากนะคะนะหลายๆที่ นะ แต่นี้อาจจะไปชวนเที่ยวกลางคืนในที่นี้อาจจะไปเที่ยวงานวัดได้ไหม อ่าถ้าเป็นบ้านเราก็จะเป็นงานอย่างเช่นงานกาชาดงานอะไรต่างๆนะแต่ไปตามภาษาก็เรียกว่านักเรียนไปกับเพื่อนๆได้ไหมคะลูก อ่านะคะไม่ควรทำอย่างยิ่งนั่นเอง ก็สุดท้ายค่ะ อ้าวใครปฏิบัติตนไม่เหมาะสมกับเพศกก้อยให้ขนมเพื่อนขอมดช่วยเพื่อนถือของ คอป้ายเล่นซ่อนหากับเพื่อนงอบอยแอบเปิดกระโปรงเพื่อน ห้องเรามีใครบ้างชอบแอบเปิดกระโปรงเพื่อน อ๋อ จะได้ จะได้เปลี่ยนชื่อเป็นเจนชอบแอบเปิดกระโปรงเพื่อน อ่าถามนะคะว่าใครปฏิบัติตนไม่เหมาะสมนั่นเองนะคะใครปฏิบัติตนไม่เหมาะสมนะคะลูก นะเสร็จแล้วนั่งกับคนข้างๆเปลี่ยนกันตรวจได้เลย มีทั้งหมดสิบห้าข้อ